สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ Watana Wat จะมาแนะนำวิธีการสมัครใช้งานครั้งแรกนะครับ ของ ฟังก์ชัน Auto Order นะครับของ FINANSIA Hero นะครับ ตัวนี้เราก็จะเลื่อนมานะครับที่ Auto Order นะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็จะมี Pop up มานะครับ บอกว่าคุณยังไม่มีสิทธิ์ใช้งาน Auto Order คุณต้องสมัครใช้งานก่อนนะครับ ก็มีขั้นตอนการสมัครยังไง เดี๋ยวเรา ไปทำกันพร้อมๆกันเลยนะครับ เข้าไปที่ FINANSIA Hero นะครับ แล้วก็กด Login เข้าไปนะครับ ใส่ Username Password แล้วครับ แล้วก็ Login อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปกติหน้าจอแรกนะครับ ก็จะที่มาที่ Market นะครับ ตัวนี้เราคลิกไปที่ Buy and Sell นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ เลื่อนไปหาคำว่า Auto Order นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็จะขึ้น Pop up มาแบบเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ของเราก็จะคลิกสมัครนะครับ เมื่อคลิกสมัครแล้วก็จะมีบริการอิเล็กทรอนิกส์นะครับเข้าไปที่จุด3จุดนะครับ ก็จะเจอ Auto Trader Service นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ตัวนะครับ ตัวนี้เลือกได้เพียงอันเดียวนะครับ ตัวนี้ผมเลือกข้างบนนะครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือนะครับ ก็เลื่อนไปให้สุดเลยนะครับ เป็นคู่มือการใช้งานนะครับตัวนี้ แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นด้านบนสุดเลยนะครับ เลื่อนขึ้นบนสุดเลยนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกทั้งสองเลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนบอกว่า ถ้าสมมุติเราสมัคร ก่อนเวลา 17 นาฬิกานะครับ ตัวนี้ วันถัดไปก็สามารถใช้งานได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเราสมัครหลังนะครับ ก็ต้องรออีก 2 วันนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เราก็ยืนยันเข้าไปนะครับ เมื่อครบกำหนดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เราเข้าไปดู หน้า Auto Order กันเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็อ่านทำความเข้าใจนะครับ เสร็จแล้วก็ กด I agree แล้วก็ agree นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการสมัคร Auto Order เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานเดี๋ยว ถ้าใช้งานแล้วเดี๋ยวจะมาลง ให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ